อยากเห็นบ้านเมืองของเรา สะอาดสะดวกปลอดภัย สวยงามและสิวิไล เป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียม
การจัดอบรมสัมมนาติวเข้มทูตอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังที่จังหวัดหนองคายโดยการสนับสนุนของกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาณที่วานาเวลเนสรีสอร์ทอารยสถาปัตย์ในเมืองหนองคายก็ได้มีผู้แทนองค์กรต่างๆทั้งจากภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนเข้าร่วมการเสวนาอย่างคึกคักเพื่อร่วมกันหาคำตอบในการประสานพลังการขับเคลื่อนจังหวัดหนองคายสู่ความเป็นเมืองต้นแบบทางด้านการพัฒนาอารยสถาปัตย์รองรับสังคมผู้สูงวัยส่งเสริมสิทธิผู้พิการและส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราได้มาร่วมกับทีมงานทูตอารยสถาปัตย์ในการจัดอบรมนะครับเพื่อเพิ่มศักยภาพเสริมพลังในการที่จะสำรวจตรวจสอบนะครับแล้วก็สร้างสรรค์สภาพแวดล้อมเพื่อคนทั้งมวลนะครับหรืออารยสถาปัตย์ให้มีมาตรฐานเดียวกันทั่วทั้งประเทศนะครับอันนี้ก็มาที่จังหวัดหนองคาย ซึ่งหลักสูตรของการอบรมนะครับมีทั้งการแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญในหลากหลายสาขา แล้วก็มีการมอบเอกสารนะครับเพื่อให้พี่ๆทูตอารยสถาปัตย์สามารถได้เอากลับไปทบทวนได้ด้วย
วันนี้รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาร่วมนะครับเวทีสัมมนานะครับในครั้งนี้มาวันนี้รู้สึกว่ามีประโยชน์ไปยังมวลชนโดยเฉพาะนะครับผู้พิการมีแต่ผลดีกับผู้พิการทั้งนั้นครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็น นิมิตหมายที่ดีที่จะผลักดันให้ร้านค้าโรงแรมพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงเห็นความสำคัญของสิ่งที่อำนวยความสะดวกเพื่อให้เกิดประโยชน์กับคนทั้งมวลเพื่อให้อย่างที่เขาบอกเนาะจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ก็ยินดีต้อนรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนะคะเรายินดีที่จะอำนวยความสะดวกสำหรับทุกๆด้านสำหรับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มนะคะเรายินดีที่จะผลักดันแล้วก็สนับสนุนให้ทั้งภาครัฐภาคเอกชนได้มีโอกาสที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวทุกๆท่านไม่เว้นแม้เฉพาะมนุษย์ล้อนะคะอันนี้เรายินดีต้อนรับคนทั้งมวลค่ะ
รู้สึกว่าดีมากค่ะเพราะว่าจะได้พัฒนาขึ้นแก้ไขตรงไหนที่มันมันเป็นอุปสรรคสำหรับผู้พิการและบางทีนะสถานที่แต่ละที่เขาไม่รู้ว่าอุปสรรคของเราเนี่ยเป็นเป็นยังไงเขาก็จะได้รู้ไงคะมีประโยชน์มากค่ะ
เป็นประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ผู้พิการ ถ้าถ้าไม่มีทางลาดเนี่ย คนที่นั่งมนุษย์ล้อแล้วผู้สูงอายุก็จะขึ้นลำบากมาก ซึ่งถ้าตอนนี้ก็จะเริ่มมีแล้วก็ทำให้ผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการเนี่ยมาเที่ยวได้สะดวกมากขึ้นนะครับก็ขอขอบคุณพกมากครับ ที่สนับสนุน การอบรมในวันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงและก็มีความรู้สึกและเข้าใจถึงอารยสถาปัตย์มากยิ่งขึ้นนะครับผม
วันนี้นะคะทางคณะทูตอารยสถาปัตย์ร่วมกับของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็มีการอบรมที่จังหวัดหนองคายก็ได้มาเรียนรู้เรื่องของการจัดทำอารยสถาปัตย์ซึ่งเขาจะได้รับองค์ความรู้ตรงนี้เนี่ยไปปรับใช้แล้วก็ไปชี้เป็นข้อคิดเสนอแนะให้กับคนทั่วๆไปอะค่ะให้ได้รับรู้รับทราบแล้วก็เรายังจะมีการส่งเสริมเรื่องอารยสถาปัตย์เนี่ยไปเป็นระยะระยะจะเป็นเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่เดือนไหนก็ติดตามชมจากรายการเป็นระยะระยะต่อไปนะคะขอบพระคุณค่ะ
หลายภาคส่วนก็มาร่วมกันขับเคลื่อนจังหวัดหนองคายเดินหน้าไปสู่เป้าหมายเมืองอารยสถาปัตย์รองรับสังคมผู้สูงวัยส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวไทยเพื่อคนทั้งมวลครับ
จะเรียก Friendly Design สบายสไตล์ไทยแลนด์ทุกถิ่นทุกทิศทั่วแดนเป็นแฟนอารยสถาปัตย์